แลคุณตลอดไป น้ำมันพืชโอลีน ช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
พูดถึงการเดินทางแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละสมัย
เมื่อก่อนการเดินทางละแสนจะเชื่องช้า
แต่เดี๋ยวนี้ฉันว่าเราไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ อะไรอะ
หมายถึงว่าเชื่องช้าไม่ได้หมายถึงหมา ว่าเชื่องไหม
นี่การเดินทางละสมัยโบราณจะออกจากบ้านก็ต้องเดินทางไป
เราจะต้องเตรียมข้าวเตรียมของ ไว้ลองท้องตอนเดินทางไกล
โอ๊ยถ้าอยากจะลองท้องนะครับพี่น้องไม่ต้องไปไหน
นี่แกหมายความว่ายังไงแล้วตาโยงโยงโยงนงงงโยงช่วยอธิบาย
ถ้าอยากลองท้องใช่ไหมเล่า ก็พาลูกสาวมาให้
ทำไมอ่ะ
พาลูกสาวมาไว้ที่บ้านฉัน ไม่กี่วันเดี๋ยวก็ท้องได้
ลองท้องยังไงยังไงยังไงไหน
มาสิอยากลองท้องก็ลองดูแล้วจะรู้ว่าเขาท้องกันยังไง
เฮ้ย ยังไง
ยังไง
ท้องยังไงเดี๋ยวจะพาลูกฉันนะไปบ้านแก ต้องท้องแน่ๆเลยใช่ไหม
อุ้ยพามาเมื่อไหร่ก็บอกกัน
ให้มันกลับมาจากทหารเดี๋ยวจะพาไปให้
ลูกแกไปเป็นแม่บ้านให้กับทหาร
มันไปเป็นทหารเลยมาไม่ได้
อ๋อลูกสาวไปเป็นทหารหรือ
ไปเป็นทหารชาย เอชา
ชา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 หน่อยแม่
ไปเป็นทหารชายจะเอาไหมล่ะเดี๋ยวจะพามา
จะเอามาทำไมอะมัน
จะบ้าหรือทหารชาย
นั่งในเกะกะรถ
ไม่ต้องเอามาหรอกยังไงมันก็ท้องไม่ได้
ใช่
ท้องได้แต่ไม่มีเด็กในนั้น เวลาปวดท้องก็ออก
ออกมาก็ตัวเหลืองออกมาเลยล่ะ
เชียบเชียบ
อะไร
ทำท่าจะ
บ้าแล้วเด็กที่ไหนจะมาเป็นดีซ่านตั้งแต่อยู่ในท้อง จะออกมาตัวเหลือง
พูดไม่ได้อะเขากำลังกินข้าวกันอยู่
เอาเดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องการเดินทางเนี่ยมันมีหลายหลากมากมายเดี๋ยวสัป
ก็นั่นน่ะเมื่อกี้กำลังจะร้องถึงเรื่องการเดินทางไม่รู้ไปลงทองลงท้องอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไม่เข้าเรื่องเข้าราวเลย
เอางี้การเดินทางเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสัปดาห์หน้าติดตามกันนี่ยัง
เดินทางรถเดินทางเรือเดินทางอะไรก็ว่ากันไป
เดินทางอากาศเดินทาง
เดินทางไปไหนไปเหนือไปใต้อะไรนะ
ไป
ขึ้นรถลงเรือ
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือมา
ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทั้งหมด
พาหนะมันไม่เหมือนกันแตกต่างกันแต่สมัยก่อนถึงสมัยนี้
ใช่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในสัปดาห์หน้าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเปิดแช่ไว้เลยอย่าปิดโทรทัศน์นะรอสัปดาห์หน้า
ครับ
รอสัปดาห์หน้า
เปลืองไฟดิ ไม่เขาให้กันประหยัดไฟย
อ๋อเหรุอ
คนี้สมัยนี้พอปิดพอจบรายการนี้ของเราก็ถอดดึงปลั๊กออกซะ
ประหยัดไฟไว้
ไม่เป็นไรไม่ต้องประหยัดไฟเวลาเราเปิดโทรทัศน์เราก็ดูตาเดียว
เฮ้ย มันไม่เกี่ยวอะไรดูตาเดียว
ประหยัดไฟไว้
เนี่ยอันนั้นเขาเรียกประหยัดตา แน
ว่าอะไรนี่ขับ่รถก็เปิดไฟตาเดียว
เอ้าสัปดาห์หน้ามาเจอกันขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
อย่างโอ้เอาคุณเท่งคุณเท่ง
จริงๆเนี่ยฮะ
เร็วเร็วดับดับดับ โอ้ยตายแล้วใครสอนดับอย่างเงี้ยเนี่ย
ตัวใครตัวมันเลย
ลอยเอาลอยกระทง ลอยมาลอยกระทง ดวงจันทร์แจ่มนวลชวนลงมาลอยกระทงลงในสายทาน
คืนวันพระจันทร์เต็มดวงแต่พุ่มพวงนั้นงามกว่าจันทร์ มาชวนเจ้าไปลอยด้วยกัน